วัดแห่งนี้นะคะ ทุกคนชื่อวัดข่อยนะคะ ทุกคนก็จะตั้งอยู่ในตัวเมืองเพชรบุรีนะคะ ตรงข้ามกับเขาวังหรือหอวังนั่นเองนะคะ ทุกคนวัดนี้มีความสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีแกะสลักหินพระธาตุอยู่ด้วยนะคะเอ่อวิหารแห่งนี้ก็มีความสวยงามนะคะ แต่นกแก้วพูดผิดนะคะ ว่าเป็นโบสถ์แต่ไม่ใช่นะคะ มันเป็นวิหารค่ะ ความสวยความงามไปดูได้นะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยทีเดียวเชียวละ เออเขามีความสวยสดงดงามมียันด้วยนะคะ ข้างบนนะคะ ที่นี่นะคะ ไปดูกันได้เลยจ้า
ค่ะพบกับนกแก้ว ชาแนล นะคะ ทุกคนวันนี้นกแก้วพามาเที่ยววัดเหมือนกันนะคะ
วัดข่อย
วัดข่อยนะคะ อยู่ในตัวเมืองเพชรบุรีนะคะ อยู่ตรงข้ามกับหอวังเลยนะคะ เขาวังนั่นเองนะคะ ทุกคน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหอวังนะคะ มาได้นะคะ ทุกคนนี่ที่นี่นะคะ มีความสวยสดงดงามอยู่นะคะ ก็จะมีเอ่อโบสถ์หลังนี้นะคะ ดูสิคะทุกคนไอจะเอ่อจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะว่า วัดนี้นะคะ มียัน นะคะ ทุกคน ไปค่ะ ตามนกแก้วเข้าไหว้พระกันแล้วมา มาขอพรไหว้พระกับนกแก้วแล้วมามาทุกคน สวยไหมคะทุกคน สวยสวยค่ะ โน่น นี่นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เพื่อจะเข้านำเข้าไปไหว้พระข้างในนี้นะคะ ไปค่ะ เข้าไปไหว้พระกัน กรุณาถอดรองเท้านะคะ นี่
โอ้ยเห็นแกะสลักสวยอ่ะ
นี่นะคะ เข้ามาข้างในนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคนสวยสวย นี่ค่ะ นี่
เอายังเดี๋ยวติดเสื้อค่อย
นี่สวยงามมากเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นหินนะคะ แกะสลักมาจากหินเลยนะคะ นี่ทุกคน หินทั้งแผ่นเลยนะคะ นี่ นี่
อ๋อนี่หินหินพระธาตุไง
นี่ไง
หินพระธาตุ
อันนี้ อันนี้เป็นหินพระธาตุใช่ไหม
ใช่หินพระธาตุ
อันนี้ แฟนบอกว่าเป็นหินพระธาตุนะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวน้องแก้วให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นี่ นี่ค่ะ เป็นหินพระธาตุนะคะ ทุกคนนี่
หินพระธาตุอยู่ตรงวัดอะไรนะที่มีอยู่ที่เดียวที่กาญจนบุรีอะ
นี่ นี่ค่ะทุกคนสวยงามมากเลยค่ะนี่ นี่แต่ละองค์ละองค์นะคะนี่ นี่
แต่ละด้านมียันด้วย
โอ้โห ทุกคนข้างในนี่นะคะคุณดูดิ แต่ละด้านนะคะ มียันด้วยนะคะนี่ นี่ นี่ นี่นะคะ ไปเดี๋ยวนกแก้วพาเดินดูนะคะ ในรอบโบสถ์แห่งนี้นะคะนี่ อันนี้พระเศรษฐีนวโกฏค่ะทุกคนนี่ อันนี้เป็นพระปางเปิดโลกนะคะนี่ ข้างในนี้นะคะก็จะมีความสวยสดงดงามนี่นะคะ นี่ นี่นะคะ สวยค่ะทุกคนที่นี่แม้กระทั่งภาพฝาผนังยังสวยเลยนะคะทุกคน นี่ นู่น ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวนกแก้วพาออกไปดูนะคะนี่อุ้ยสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาไหว้พระกับนกแก้วนะ นี่ นี่นะคะ นี่ โอ้ประติมากรรมฝาผนังค่ะทุกคน โหโห นี่ อันนี้คือประติมากรรมฝาผนังนะคะนี่ นี่ นี่ นี่นะคะ ประติมากรรมฝาผนังค่ะทุกคน ที่นี่สวยงามค่ะ มาได้นะคะที่นี่นะคะมีความสวยสดงดงามนะคะข้างหลังโบสถ์หลังนี้นะคะนี่ นี่ค่ะเนี่ยข้างหลังโบสถ์ตัวนี้นะคะก็จะมีภาพฝาผนังแห่งนี้นะคะเป็นเป็นปูนปั้นนะคะทุกคนเป็นประติมากรรมนะคะของวัดแห่งนี้นะคะทุกคนมาดูค่ะเขามีความสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะทุกคนดูดินี่ บรรยายถึงบอกถึงเหตุการณ์อะไรนกแก้วก็ไม่รู้หรอกนะคะ อืม นี่ค่ะ แต่สวยงามจริงๆค่ะทุกคน สวยๆนี่ ประติมากรรมฝาผนังค่ะทุกคน นี่ สวยงามมากเลยจ้า นี่ สวยสวยค่ะสวยสวยสวยงามมากค่ะทุกคน สวยสวย นี่ ที่นี่นะคะก็จะมีแม่กวนอิมอยู่ด้วยนะคะ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์และข้อความสวยงามมากเลยนะคะทุกคนนี่ สวยสวย อันนี้คือเป็นภาพฝาผนังนะคะปูนปั้นฝาผนัง ที่นี่นะคะคลิปนี้นกแก้วขอฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้นกแก้วทำคลิปดีๆต่อไปนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะแล้วก็ติดตามคลิปของนกแก้วต่อไปนะคะว่านกแก้วจะพาไปเที่ยวไหนหรือไปที่ไหน เอ่อพาไปถามอะไรหรือว่าไปดูราคาอะไรหรือก็ไปดูราคาผลไม้นะคะโปรดติดตามกันต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ